โอเค ก็พยายามจะหา inspiration แต่ว่าพี่อู๋ก็ไม่อยากให้เด็กต้องรอจากครูหรือว่าโจทย์เหมือนกันถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะนี่ก็คือสิ่งที่อยากให้ได้สัมผัสของ week dance ไม่ได้อยากให้เด็กๆเข้าใจว่าเต้นมันคือแค่ step มันมีมากกว่านั้นสำหรับพวกเราเต้นคือชีวิตไปแล้วนะคะเก็บเกี่ยวเอาเวิร์กช็อปวันนี้ทุกๆอย่าง ก็จะทำให้พวกหนูผ่านอุปสรรคไปได้เรื่องของพวกหนูเรื่องเล็กมากค่ะสำหรับพี่อู๋ นะคะเมื่อกี้ตอนที่เดินมาพี่อู๋ก็บอกมุกเพราะว่ารู้สึกว่า week นี้มุกไม่ค่อย high perform อย่างที่ตั้งแต่ week ที่แล้วแล้วเคยใช้หลายครั้งเวลาพี่อู๋มีปัญหา ก็คือถ้าเราคิดว่าพรุ่งนี้เราต้องตายหรือเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะเราจะทำอะไร เราคงทำมันเต็มที่กับทุกอย่างที่เราได้รับ โอเค นะคะถ้าเราคิดแบบนี้เราสร้างทัศนะที่ดีของตัวเราเองเรานั่นแหละค่ะจะมีพลัง และถ้าเราเริ่มจากเรามีพลังเราก็ถึงจะสามารถให้พลังนั้นกับคนดูให้พลังนั้นกับแฟนคลับ นะคะ เพลงที่ยากท่าเต้นที่ยากเป็นเรื่องเล็กหมดเลยค่ะ ถ้าหัวใจเราแข็งแรง ทุกโจทย์เป็นเรื่องเล็ก นะคะอยากให้เริ่มต้นด้วย Let Fun เป็นตัวสตาร์ทสำหรับสิ่งใหม่ที่จะเกิดในบ้าน AF นะคะแล้วก็สู้ต่อไป ที่ พูดอะไรกันพี่ๆหน่อยได้ไหมครับ ได้ปะ อยากให้กำลังใจพี่ก็ยังไงที ดังไหมไม่ดังไหม test สิคะ test
ฮัลโหลครับ
อีกทีอีกนิดไหมคะ อ่ะพูดสิ
ฮัลโหลครับ
ไหนโชค test กับลูกโชค test พูด ชื่ออันนี้ดีกว่าขอยืมก่อนนะ อันนี้ก่อนโอเคที่ให้กำลังใจพี่เขาก่อน
พี่ครับผมเดินไม่ได้ ผมยังมีความพยายามนะคะพี่ถ้าเกิด พี่เป็นคนปกติพี่ มีความพยายามอยู่แล้วเพียงแค่เราเติมเต็ม เราทำอะไรเราต้องทำให้มันดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ข้ามโชว์ไปก่อนนะข้ามโชว์ไปก่อนนะ ให้กำลังใจพี่เขา
ขอให้พวกพี่สู้ๆนะครับ
ตาเราแล้วใช่ป่ะ
สู้ต่อไปครับ
yeah โอเค โอเค ใครมีคำถามจะถามน้องๆบ้าง ตองใช่ป่ะ ตึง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 
พี่ ครับ พี่ไม่มีอะไรจะถามน้องๆเลยน้องๆมาน้องๆสุดยอดมากพี่เคารพหัวใจพวกน้องมาก น้องเก่งมาก
ทางเบียร์มีไหมคะ ฟุกมีไหมคะ เต้ยมีไหม อะไรที่อยากจะทำให้หนูจุดเว่นเวอร์หนูถามน้องได้น้องเขาช่วยได้ <laughs> มุกกำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า จะถามน้องไหมเผื่อน้องเขาจะเจอแล้ว เอาไหมคะ